ท่านสิริพงษ์ระดาไสยนายกเทศมนตรีตำบลร่องคำท่านใหญ่
น้อมจิตน้อมใจร่วมจิตร่วมใจกันกระทำโอกาสนี้นะครับ นี้ แล้วก็ ไป ผ้าป่าตาม
คณะทุกรูป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
ขอโอกาสในช่วงนี้นะครับเตรียมยอดกฐินนะครับทั้ง ทุกอย่างนะครับให้พร้อมนะครับแล้วก็จะแจ้งยอดครั้งเดียวแล้วก็ร่วมกันถวาย ไปเลยนะครับ ครับแจ้งยอดใหญ่ก่อนนะครับเชิญ องค์ปกครองนะครับบริหารนะครับในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะครับเป็น ยอดนะครับทั้งหมดนะครับ
ในกราบเรียนอาตมาขออนุญาตเขาไม่ติดอะไร ก็ทำได้
143,500 บาทนะครับ 143,500 บาทนะครับเป็น ต้นกฐินจาก จำนวน 3,810 บาทนะครับ
ครับ
ตังพนันโต สักเค กาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตรุวนะคะเนเคหะวัตุมิเค เต ภุมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนัง สาธุเมโสนันโต ธรรมสวนากาโล อายัมพทันตา ธรรมสวนากาโล อายัมพทันตา ธรรม พอจบสักเค ธรรมคต ตามบทบาท ทั้งคำอ่านคำแปล และคาถา ขอเชิญเทชั้นวิมานบน ทั้ง16ห้อง ช่องบนชั้นฟ้านานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขา ทองทะเล บนเวหา ทั้งก่อแก่งเกวียงน้อยใหญ่ใต้ พระสุธา ในเคหะจะลบหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกรี ผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบุรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีฌาน จงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนะ ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญ
มุง มุง มุง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัสสะ นะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังพันเต สัปปริวารังกฐินะจีวรทุสัง มา สาธุโนพันเต สังอิมัง สัปปริวารังปฏิคเหตวาจา ตู อัมหากาสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ารับแล้ว ขอจงกรานกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขความเจริญรุ่งเรือง แก่ท่านเทอญ
สาธุ กล่าว
มายังพันเต ปังสกูลจิวรานิอุสังคัสสา โอโนชยามะ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ที่ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสุคุณ กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าปังสุกุลทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุ ก็โยมเอา หลวงตาก็เอาได้ โยมเอาผ้ามาได้มีประโยชน์ตอนนี้ ต้องได้มีประโยชน์ เป็นสังฆกรรมของสงฆ์โยมที่ต้องอุปโลกแล้วก็แจก สาธารณประโยชน์ วางได้เลยคุณโยมวางได้เลย วางได้เลยคุณโยม เอาวางได้เลยคุณโยมวางได้เลย วางได้เลยคุณโยมช่วยกันคุณโยมนะได้เลยได้เลย วางเลยคุณโยม โยมวางได้เลยนะเดี๋ยวค่อยเข้ามาคุณโยมนะ ใจเย็นๆคุณโยมนะ เอาวางได้เลยคุณโยมนะ โยมผู้ชายก็วางได้เลยคุณโยม ได้ได้ นะ ก็นี่คุณโยมสายสิญจน์เดี๋ยวค่อยมาประเคนทีหลังก็ได้คุณโยมนะประเคนผ้าก่อน นะรับประเคนเลยรับประเคนได้เลย คุณโยมเข้ามาเลยคุณโยมนะมาเลย นะใจเย็นๆนะคุณโยมเนาะเพราะว่า นะ ก็ได้สำเร็จประโยชน์แล้วคุณโยมรอสังฆกรรมของคณะสงฆ์ ก็รู้ประเพณีในวันนี้นะคุณโยมเนาะ เตรียมตัวคุณโยม
สาธุสาธุสาธุ พระพุทธศาสนิกชนนะครับผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ ร่วมกันบำเพ็ญกุศลในทานนะครับ กฐินทานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ พระภิกษุสงฆ์ผู้ดำรงในอาวาสครบไตรมาส 3 เดือนนะครับด้วย ความจำกัดนะครับด้วยกาลเวลาและจำกัดด้วยคณะสงฆ์นะครับถือว่าเป็น นะครับที่เราทุกท่านได้ร่วมกันกระทำในวันนี้นะครับถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับการนะครับในเจตนาในกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันกระทำในวันนี้ ขอความอิ่มเอิบความเบิกบานความแช่มชื่นนะครับความปิติมหากุศลเป็นกองบุญนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับได้สั่งสมไว้เป็นธนาคารบุญนะครับ ร่วมกันทำทุกๆปีนะครับปีละครั้ง นะครับ ด้วย ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับวิถีโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับฮีต12คอง14นะครับทำบุญทั้งปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ขออนุโมทนาสาธุสาบุญ นะครับก็ถือว่าทุกปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับ ไม่มีความมากจะน้อยไม่สำคัญแต่ที่สำคัญก็คือจิตใจ นะครับที่ทุกท่านนะครับอีกแห่งนี้คือสถานที่บำเพ็ญกุศล บำเพ็ญบุญ นะครับภิกษุสงฆ์นะครับทุกโรงทานนะครับได้ร่วมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องพุทธอิ่มกายและก็ อิ่มใจด้วยแรงบุญนะครับที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันกระทำใน ขณะนี้นะครับก็ขออนุโมทนา สาธุสาธุในบุญกุศลนะครับ ก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับโยมจะได้รับความเมตตาจาก ที่เคารพทุกท่านตานะครับมาร่วมนะครับใน การ ทอดกฐินณวัดป่าจิกแห่งนี้นะครับท่านพระอาจารย์สุชนจันทาโท ได้รับความเมตตาจากสหธรรมิกนะครับทุกรูปทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความเมตตามาร่วม ภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ณ วัดป่าจิกแห่งนี้ครบถ้วนจำนวน5รูปขึ้นไป นะครับและทุกรูปทุก ท่านที่มาร่วมในวันนี้นะครับก็คงจะสบายใจ นะครับสบายใจทุกๆคนเพราะทุกๆอย่างถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ไม่ได้ไปนิมนต์พระจากที่อื่นมาเพื่อนั่งลำดับ5รูปนะครับและ ตาม พุทธานุญาตนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงร่วมสาธุนะครับร่วมทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้ถวาย ผ้ากฐินนะครับที่เราได้จองเอาไว้นะครับที่เราได้
โยมก็ถือว่าสมบูรณ์ไปโยม วางแล้วก็วางเรียงเรียงมา พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงาน
โอภันเต อิดังสะปะริวารังกฐินาดุสังสังคัสสะกฐินัตถาราระหะการเยวะอุปนังอิเดเสจการเอวังอุปเนนะโรวัสสังวุฒานังภิกขุนังภะคะวะตาอนุญญาโต เยนะอากังขมานัสสะสังคัสสะปัญจกปิสันติอนามันตจาโรอสัมมาดานะจาโรกนะโภชนังยาวะ
ปนะ ภันเต กฐินัตถาโร ภะคะวะตาปุคคลัสสะอัฏฐาราวเสเนวะอนุญญาโต นัญญันตระปุคคลัสสะอัฏฐาราอัฏฐตังโหติกฐินันติหิวุตังภะคะวตา นะสังโฆวากะโนวากะตินังอัตรติ สังคัสสะจากนัสสะจาสามัคคียาปุคคลัสเสวะอัฏฐารา
สุอายสมาจันดาโพ สัพพมหัน นโก บหุสุโต ธัมมทโร วินยทโร สัพพมจารีนังสันทัสสโกสมาดัปโกสมุตเตชโกสัมปหังสโก บาหุนนโตจันดาภัสสะ ดาตุกาโมตัสมิงกะทินังอัฏฐารันเต สะโกยังสังโฆสมเดวะอนุโมดิสติ อายสมโตจันดาภัสเสวะอิมังสัปปริวารังกทินะดุสังดาตุง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลยะกะทินังอัตถาริโต เอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิดังสังฆัสสะกายังสังเฆนะกะทินายุสังอายสมะโตจันตา
นาสาธุกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมทุกๆศรัทธาทุกๆเจ้าภาพด้วยกัน นะต่อจากนี้ไปก็ขอให้ได้รับพรนะคุณโยมเนาะ ทั้ง พรด้วยอายุวรรณะสุขภละ อย่าเจ็บอย่าจนอย่า เจ็บอย่าให้ได้ไข้อย่าให้มีเงินไหลนองทองไหลมาเต็มกระเป๋า หาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง อิจิตังวัติตังตุมัง ขิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา
วิปัสสนมนาตัสสะวิปุราโหติทักขินา เยตัฏฐาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวา นัปรังปุญญานิปโรกัสมิงปาทิทาโหติ ปาทินันติ
อายุวัฏโก
สันตุชเตชะสาชยสิทธิทานังลาภาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
ชยันตุ
ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหตสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมิก ตวะนรพันตเถ ปาทักขิเน ชยันโต
ชยันโตโพธิยา
มูเลสักยา
ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ
ครับตอนนี้กับคณะ เตรียมที่ให้ด้วยเด็กว่านะสายต่างๆวันนี้อย่าเพิ่งกลับกันนะโยมนะที่นาไม่นาน จะมีวัตถุมงคลพระศรีวลีครับอธิษฐานจิต สำเร็จประโยชน์ประโยชน์เนาะ สำเร็จประโยชน์ อาจารย์ ช่วยตรงไหน ทางนู้นนะ
ถึงแล้วบุญถึงแล้วบุญถึงแล้วบารมี
เมื่อได้รับใบภาวนาแล้วนะครับนำไปแลกปัจจัยที่เต็นท์กองอำนวยการนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ไปได้ด้วยดีนะครับ ในนามของ เจ้าภาพนะครับในนามของเจ้าภาพทุกสายนะครับ ก็เชิญมารับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อนะครับ วิถีปัจจัยนะครับปัจจัยสำหรับเป็นค่าพาหนะครูบาอาจารย์นะครับ รับแลกปัจจัยค่าน้ำมันนะครับสำหรับครูบาอาจารย์อยู่นะครับ ศาลานะครับมารับที่ศาลานะครับ ใบภาวนานะครับมารับที่ พ่ออมพรนะครับที่ศาลาให้สวยงามนะครับ อย่ายืนงงนะครับขอความกรุณาอย่าได้ยืนงง สำหรับวัตถุมงคลที่พระอาจารย์ได้นำมาให้พี่น้องนะครับได้นำกลับติดตัว ติดบ้านไปวันนี้ก็คือ มาจากทางจันทบุรี พี่น้องที่มาจากฉะเชิงเทรา จันทบุรีชลบุรีนะครับ
เออสุดท้ายแล้ว
คนรับของชำร่วยนะครับ พี่น้องที่เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดนะครับก็ดีนะครับ อำนาจเจริญครับ จังหวัดกาฬสินธุ์หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอื่นๆนะครับมารับวัตถุมงคลกับพระอาจารย์ได้ณเวลานี้นะครับ
ก็เขาผมที่เขาได้วันนี้
ครับ จากต่างจังหวัดจากกรุงเทพมหานครเรียนเชิญเลยนะครับ รับวัตถุมงคลนะครับ ของท่าน
มีแต่เงินงามๆแต่เงินไหม